สวัสดีจ้า มาพ้อกันช่องพลัดถิ่นต่างแดน ณ นอร์เวย์เด้อค่ะ มื้อนี้เสนอเมนูหยังพะติ สาวโคราชเป็นรอบเดือนอีกแล้วค่ะพี่น้อง นึกว่ามันจะหายก็บ่หาย มันกลับมาอีกแล้ว ก็เลยนึกอยากกินซดน้ำฮ้อนๆ เคยอยู่เมืองไทยบ่คะ ที่ว่ามันเป็นรถนะคะ รถมอเตอร์ไซค์แล้วเขามาขายต้มวุ้นเส้นตีนไก่นะคะ สาวโคราชก็เลยนึกอยากกินซดน้ำฮ้อนๆ นี่แหละค่ะ เมนูมื้อนี้ ต้มตีนไก่วุ้นเส้นนะ ก็มีหยังปะติ ก็มีลูกชิ้นปลาของสาวโคราชที่เฮ็ดไว้ แล้วก็ไข่ แล้วก็มีแค่นี้แหละเครื่องเคียง เพราะว่าสาวโคราชกินอยู่กับมอเตอร์ไซค์ เขาก็บ่ได้ใส่หยัง ก็ใส่แค่นี้แหละค่ะ ถั่วงอกกับเฮ็ดคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวค่ะ เครื่องปรุงมัน แต่ว่าสาวใส่แค่ทุบหัวกระเทียมกับรากผักชีแค่นั้น น้ำซุปแล้วก็ใส่ก้อนไก่ซุปอะค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ชูรสแค่นั้นแหละ กับซีอิ๊วดำ แล้วก็ชิมตามใจชอบ รสมักไผมักมันเนาะค่ะ เอ้ย มีแฮง อากาศเย็น ว่าจะออกไปย่าง บ่ได้ออกไปย่างดอกค่ะ อากาศมันครึ้ม มีฝนนิดๆหน่อยๆ ตอนนี้สามีชวนออกไปดื่ม ก็สาวโคราชบ่อยากออกไปเท่าใด เพราะว่ามันเป็นสไตล์ฝรั่งเนาะค่ะ มันบ่ได้ม่วนซื่นคืออยู่เมืองไทย เพราะว่าเพิ่นไปดื่ม เพิ่นก็ไปดื่มในผับของไอ้ sport pub เป็นเบิ่งพวกข่าวกีฬาเนาะค่ะ สาวโคราชก็เลยบอกให้ลาวชวนลูกไปดื่มกับลูก เดี๋ยวสาวโคราชบอกลาวว่าจะตามไป ก็คือบ่ตามไปหรอกค่ะ เพราะสาวโคราชอยากอยู่บ้านมากกว่า อากาศ สาวโคราชบ่ค่อยมักไปเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวสาวโคราชจะรอให้มันเปื่อยจักหน่อย แล้วก็อีเอาวุ้นเส้นมาลวก แล้วก็กินได้เลยค่ะ มาค่ะ ทีนี้แล้วแล้ว ต้มเส้น ตีนไก่ น่องไก่ จัดทำโดย สาวโคราช สูตรไผสูตรมันเด้อค่ะ นี่น้ำซุป มาเด้อค่ะ มานำกัน มาแซ่บๆนำกันเนี่ยค่ะ แซ่บ แซ่บจ้านจะใจ มาค่ะทีเนี้ย สวัสดีเป็นทางการอีกรอบค่ะ มาพ้อกันช่องพลัดถิ่นต่างแดน ณ นอร์เวย์เนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้อากาศมีฝนอึมครึมอึมครึม พ่อใหญ่พาไปช้อปปิ้ง ซื้อของเข้าตู้เย็นไว้แล้ว เพราะว่าทุกวันศุกร์เสาร์พ่อใหญ่ลาวจะออกไปซื้อของมาใส่ตู้เย็น สาวโคราชที่ไปซื้อของที่ว่าของสาวโคราชเองก็คือร้านไทย ร้านแขก ที่ว่าเป็นพวกของอาหารไทย สาวโคราชจะซื้อแค่นอกนั้น ผ้าอนามงผ้าไหม สบงสบู่ ของใช้ในบ้านหยัง พ่อใหญ่ลาวรับผิดชอบเองหมด เพราะว่าสาวโคราชตกงาน อย่างสาวโคราชบอกไปแล้วเนาะค่ะ นั่นล่ะ ลาวมาแล้วไปซื้อของมาแล้ว ลาวก็ชวนไปดื่มข้างนอก สาวโคราชก็เลยอาการปวดท้อง ก็เลยให้ลาวไปก่อน สาวโคราชจะจัดตู้เย็น ตั๋วลาวให้ลาวออกไปก่อน ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันตามไปดอกว่าซั่น <coughs> ก็เลยพ่อใหญ่ออกไปแล้ว สาวโคราชเลยส่งข้อความหาลูกชายนางสองคน แฝดนะคะ ลูกชายแฝดลาว ว่าพ่อออกไปดื่มแล้วจั่งซี้นะ สักพักลาวส่งข้อความมาว่าลูกชายออกมาแล้วว่าซั่น ก็เลยบอกเออพอดีล่ะ เธอมีหมู่แล้ว ฉันก็จะอีจัดไอ้ของเข้าตู้เย็นเสร็จแล้ว ฉันก็อีเฮ็ดแนวกินของฉันดอก ฉันขี้คร้านออกไป ฉันปวดท้อง เลยว่าบอกลาว ลาวก็เลยโอเค สาวโคราชก็เลยนั่นแหละค่ะ ก็เลยต้มเส้น ต้มเส้น ต้มตีนไก่นะคะ ต้มตีน เขาเอิ้นจั่งใดดอกล่ะ เพราะว่าสาวโคราชเคยกินอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ ตอนเปิดร้านเสริมสวยตอนอยู่พัทยา มันมีรถซาเล้งขายไอ้ตีนไก่ ต้มเส้นตีนไก่จั่งซี้นะคะ สาวโคราชก็เลยนึกอยากกิน ก็เลยตีนไก่มาต้มเส้น ก็แซ่บ แซ่บอยู่ค่ะ ที่ว่าสาวโคราชลงให้เบิ่งนั่นล่ะ แซ่บอยู่ แซ่บบ่แซ่บเบิ้ลไปสองรอบละ ก็จะไปนั่งคุยกับพี่น้องกินไปรอบนึง คุยกับหมู่อยู่อเมริกา ไปชั่วโมงกว่า ก็เฮ็ดอีกชามหนึ่ง สองชาม คือบ่แซ่บเท่าใด <laughs> ค่ะ กินตอนนี้คืออีได้จกคอหักอยู่ค่ะ <laughs> สาวโคราชอยู่ได้ย้อนเรื่องกินนี่แหละค่ะ เข้าคงเข้าครัวซี้ล่ะ ไป บ่ค่อยได้ออกไปไสนำเขาดอก ห่วงอยู่ห่วงกิน นอกจากได้ออกไปนอกบ้านก็ไปโรงเรียน หรือว่าหน้าร้อนก็ได้ขี่มอไซค์ไปกับสามีล่ะค่ะ ชีวิตของสาวโคราช ถ้าว่าอยู่สวีเดนกันเนาะค่ะ มีฮู้หม่องที่ว่าไปถืกคือหม่องทำงานกับหม่องกับอพาร์ตเมนต์ตะขอ รู้แค่นั้นล่ะค่ะ บ่ค่อย แล้วก็ไปร้านอาหาร ร้านซื้อแนวกิน แนวอยู่แนวกิน ร้านแขก ร้านไทยจั่งซี้นะคะ ตอนอยู่สวีเดนก็ได้ บ่ค่อย มาอยู่นอร์เวย์นี่สาวโคราชเริ่มดีอย่างที่ว่าสาวโคราชมันบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะ มันก็ว่าง สาวโคราชก็ได้ออกไปย่าง ออกไปย่างรอบมงรอบเมือง สาวโคราชจั่งว่ารู้จักเส้นซอกเส้นทาง เพราะว่าเวลาเราย่างไปจั่งซี้นะคะ ก็วันหยุดบางทีหยุดเรียน หมู่ที่โรงเรียนก็ชวนกันปั่นจักรยานแหน่จั่งซี้นะคะ มันก็เลยได้รู้เส้นทงเส้นทาง เรียนรู้เส้นทางแหน่จั่งซี้ค่ะ คันว่าอยู่สวีเดนตั้งแต่ 5 ปี 6 ปี สาวโคราชบ่ฮู้ บ่รู้เลาะในเมืองที่สาวโคราชอยู่น่ะค่ะ รู้แต่ว่าขึ้นรถเมล์ไปเฮ็ดงาน แล้วก็กลับบ้าน กลับอพาร์ตเมนต์ ถ้าวันหยุดวันเสาร์วันเดียวก็อิไปซื้อของอยู่ร้านแขกจั่งซี้น่ะค่ะ อยู่แค่นั้นล่ะ บ่รู้จักเส้นทางไปไสดอกค่ะ เพราะว่าอยู่นั่นมัน สาวโคราชยังไปสนามบินไปอิหยังเองบ่เป็นอยู่ค่ะ ตอนอยู่เมือง อยู่สวีเดนนั่น ตอนที่ว่าได้กับสามีคนสวีเดนนั่น ATM สาวโคราชกดเป็นแค่ว่าซื้อของให้เขารูดในนั้น นอกนั้นสาวโคราชไปบ่เป็น ธนาคารสาวโคราชไปบ่เป็น จนได้เลิกกับเขานั่นล่ะค่ะ ได้เลิกเขาก็ได้หิ้วไอพง iPad ไปธนาคาร ไปให้เขาลบข้อมูลให้ เฮ็ดเองบ่เป็นจักอย่าง ธนาคารเขาสอนสิ สอนให้ว่าสันอิเฮ็ดแบบใดแบบใดจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วก็การใช้จ่ายบงจ่ายบิล สาวโคราชก็หิ้ว iPad ไปหาเขาธนาคาร แล้วก็พี่ที่สาวโคราชเคยอาศัยลาวอยู่ ก่อนที่ว่าสาวโคราชจะได้ตู้คอนเทนเนอร์น่ะค่ะ ให้เพิ่นสอนการจ่ายค่าบิลอิหยังแหน่จั่งซี้น่ะ สาวโคราชก็เรียนรู้ด้วยตัวเองจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นล่ะ เรียนรู้จนกระทั่งมันผิดพลาด ส่งบิลก็ส่งผิด ส่งบิลค่าบ้านไปส่งบิลไปของจ่ายค่ารายเดือนของโทรศัพท์ กว่าจะได้คืนตั้ง 3-4 เดือน นั่นแหละค่ะ เราผิดพลาดหยังไปมันก็เป็นบทเรียนของเราเนาะค่ะ ถ้าเราบ่มีเฮ็ดหยังผิดพลาด เราก็บ่ได้เรียนรู้จั่งซี้น่ะค่ะ พอแต่ก่อนนี่มาอยู่ใหม่ๆ ย้านไปทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ ตอนมีปัญหากันหลายๆ กับสามีเก่า ก็บ่กล้าโทรบอกตำรวจ หรือว่าให้ออกไปก็ย้านลูกเรียนบ่จบ คำว่าออกไปจากนี่ เพราะว่าสามีคนเก่า คำว่ามีปัญหากัน เขาจะยึดพาสปอร์ต ยึดวีซ่าเราไว้ เราก็บ่รู้เนาะค่ะว่ามัน ถ้าเขาเฮ็ดแบบซี้ เราสามารถฟ้องตำรวจได้ จนเรามีปัญหา จนเราแบบเป็นหยัง พอมันคนเรามันถึงจุดที่ว่า คือว่าจุดตอนแรกคือทนให้ลูกเรียนจบมันบ่ถึง มันนี่มันความอดทนของเรามันสิ้นสุดจนทนบ่ได้ คือลูกเรียนจบบ่จบเป็นหยัง กูมีงานขอออกไปตายดาบหน้านะคะ มันก็ต้องเฮ็ดจนได้จั่งซี้นะคะ พอถึงจุดนั้นแล้ว พอเราผ่านมาแล้วมันก็ พอเราเจอมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของเราเนาะค่ะ เพราะว่าพอเราออกมาจริงแล้วมันก็ต้องอยู่จนได้ จนได้อะค่ะ เพราะว่าสาวโคราช อีกอย่างหนึ่งสาวโคราชมีงานเฮ็ดจั่งซี้ค่ะ มันก็เลย แต่ก่อนนี่จะออกมาก็มีงานเฮ็ดอยู่ แต่ว่าเราย้านว่ากูออกไปแล้วไปอยู่หม้องใด อิไปหาไผจั่งซี้น่ะค่ะ พอเราถึงจุดหนึ่งความอดทนของคนเรามันสุดๆ ไปตายดาบหน้าก็ต้องไปจั่งซี้น่ะค่ะ มันก็ต้องออกไปจั่งซี้น่ะค่ะ พอไปแล้ว พอเราผ่านมาแล้ว เราก็ย้อนมองย้อนไปแล้วมันก็ มันก็ผ่านมา เราก็ผ่านได้ แต่ละ กว่าเราจะมาเมืองนอก เราก็เจอหลาย เราก็เจอปัญหามากมายแตกต่างกันไปเนาะค่ะ คนเรา ปัญหามันก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุขแต่ละคนเนาะค่ะ ก็นั่นล่ะ เข้ามาแล้วกินอิ่มแล้วเข้ามาลำพัน <laughs> มาลำพันให้พี่น้องได้ฟัง เพราะว่าก็มานั่งคุยกัน พอให้มันจั่งใดล่ะ ให้มีเรื่องราวให้เราปะติดปะต่อกันแหน่เนาะค่ะ คุยกันไปเนาะค่ะ จั่งใด เพราะว่ามันจะได้มาเสริมกันแหน่ มาได้เรียนรู้ชีวิตของแต่ละมุมมองของบุคคลเนาะค่ะ สาวโคราชก็อีเป็นแนวหนึ่ง แนวหนึ่งไป ชีวิตของแต่ละคนก็เส้นทางมันก็อีมีเส้นทางของแต่ละบุคคลที่ให้เราไปเนาะค่ะ กว่าสาวโคราชมาถึงนี่ก็เป็น มันก็สบายบ่ ก็บ่สบาย ก็บ่ได้อิหยัง ก็แต่ใจเราสบายค่ะ ใจสบาย สบายใจ เราบ่ได้ถึงเว้าลำบากบ่ บ่ก็ลำบาก เพราะสาวโคราชตกงานอยู่เนาะค่ะ ไปลำบากเรื่องขึ้นรถขึ้นลาไปโรงเรียน ลำบากกับอากาศนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันก็อยู่ได้ค่ะ คันว่าหม้องใดที่ว่ามันบ่คับใจเราค่ะ มันสบายใจ มันก็อยู่ได้ ก็นั่นแหละค่ะ สาวโคราชก็เข้ามาแบ่งปันเรื่องมาเฮ็ดแนวๆ กินสู่นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าสาวโคราชบ่ได้ลงทำพิธีให้กินดอกค่ะ เพราะว่าสาวโคราชหิวแฮง เพราะว่าพ่อใหญ่พาไปก็กินอาหารเช้านิดนึง กลับมาก็ กลับมาจากซื้อของก็เที่ยงกว่า สาวโคราชหิว สาวโคราชเลยทำ ทำเสร็จแล้วก็ค่อยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนิดๆหน่อยๆล่ะค่ะ ก็นั่นล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกน้ำใจที่มีให้สาวโคราชเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวโคราชก็มีหยังอีกเข้ามานั่งคุย นั่งจ้อกันใหม่เนาะค่ะ ก็มื้อนี้ก็อยากกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณ บ๊ายบาย